ชุดผ้าไหมของเดียน่าล่าสุดเนี่ยเป็นงานด่วนงานสับอีกแล้วเดียน่าเนี่ยไลน์หาพี่ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะใส่ชุดแล้วก็ให้พี่เนี่ยเลือกผ้าว่ามีผ้าที่ร้านชานเรือนเนาะแล้วพี่ก็เลือกลายที่เป็นคล้ายๆข้าวหลามตัดอะสีกรมเพราะว่ามันเป็นลายที่พี่รู้สึกว่าน่าจะถ่ายรูปสวยที่สุดแล้วก็มันเป็นลายที่ดูชัดอะพอลายผ้าไหมที่ดูชัดพอมันวางลายแล้วมันจะมองเห็นว่าเราตั้งใจวางลายให้มันออกมาเป็นยังไงไงทีนี้การออกแบบให้กับน้องเดียเนี่ยที่ผ่านมาตลอดทุกครั้งที่ทำชุดให้เดียน่าเนี่ยด้วยความที่เดียน่ามีสรีระที่เป็นสมส่วนนะเรียกว่าคลาสสิกเนาะสิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ให้การออกแบบชุดของเราเนี่ยไปรบกวนความงามตามธรรมชาติของร่างกายเขาตรงนี้เพราะฉะนั้นการต่อลายผ้าไหมเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากว่าถ้าเรามองในแนวตั้ง vertical scan ลงมาเนี่ยการวางลายของเราต้องไม่รบกวนสายตาของผู้คนที่มองมาที่น้องเดียและรับรู้ถึงความงามที่สมส่วนของน้องเดียอันนี้เป็นสิ่งเป็นใจความสำคัญในการออกแบบให้กับสรีระกลุ่มคลาสสิกเลยพี่เลยวางลายผ้าให้ ไม่แทบจะไม่เห็นรอยต่อเลยถ้าทุกคนดูชุดดีๆเราพยายามจะทำให้รอยต่อของผ้าเนี่ยมันหายไปแล้วทำให้ความลื่นไหลของเส้นสายที่เป็น princess line เหมือนชุดสไตล์เจ้าหญิงกระโปรงบาน A line เนี่ยมันมองแล้วดูไม่มาไม่มีอะไรสะดุดดูละมุนตามากที่สุดอันนี้คือวิธีง่ายๆเลยในการออกแบบให้กับผู้หญิงที่มีสรีระที่สมส่วน ถ้าใครอยากฟังเรื่องเกี่ยวกับสรีระเกี่ยวกับเรื่อง body type ให้มากกว่านี้เนี่ยพี่มี channel ในบ้านแดงนะเราก็ลองเข้าไปดูได้ชื่อว่าศูนย์บัญชาการยานแม่ชื่อรายการว่า Body Type Body Talk จะมีการวิเคราะห์อย่างละเอียดเลยว่า body type ทั้งหมด สิบหก body type เนี่ยมีแบบไหนบ้างแล้วก็แต่ละ body type เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงแน่นอนว่าในสรีระกลุ่มที่เป็น sharp classic เนี่ยพี่ก็พูดถึงน้องเดียเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่าเนี่ยคือกลุ่มสมส่วนที่เริ่มมีความคมสัน